ดีครับแล้วแดงก็มันก็เหนียวดิก๊อตน้องเหนียวอะ
กันฟัน
มีรถ
ยางยืดอะยางยืดอะ
อันนี้ไอแท็กเหรอ
ครับพี่ติสวัสดีครับพี่
โอ้สวัสดีครับน้องสวัสดี
ไอแท็กเหรอ
เอ้ยมึงพูดเพราะเหรอมึงพูดเพราะเหรอเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโหคนเก่าๆเพียบเลยว่ะ
ให้มาตินเบิกพี่นี่ทุกคน
เฮ้ยพูดเพราะเหรอ
แปดแรงไหมเนี่ยพี่ก๊อต
อะไรนะ
แปดแรง
มึงอย่าปัญญาอ่อนดิเหี้ย
ไม่เอาพี่รีวิวให้ผมฟังหน่อย
สวัสดีครับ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 
โหลครับ
ไอ้เหี้ยแฟงอยู่ไหนวะ
เติมกาชามาบอกพี่ต๊อดหน่อยครับ
มึงเอาไปทำไหม
เติมในเว็บได้
เติมธนาคารอธิวัฒน์ครับ
ไอ้เหี้ยไม่งรถไม่ได้
เติมในเว็บไม่เป็นนะครับพี่
ไม่เติมเติมถามผมได้กล่องเพิ่ม5
เติมในเว็บได้
กล่องนะ
พี่อย่าเพิ่งไอ้นี่ดิ
ไม่เลิก
ไอ้เนิร์ดเหรอ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับเนิร์ดสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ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 ฮะว่าไง
มันมีห้องอธิบายอยู่
นี่
ตอนนี้ไง
เติมกาชาเหรอ
ผมพาคนเติมเป็นมาแล้วเนี่ย
ติบอกน้อง
สวัสดีครับผมจะเติมครับ50,000อีก7 นาทีเอาพี่เปาสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ตีสวัสดีครับ
มันก็โอนดิ
ผมขอลิงก์เว็บจากลุงอยู่ครับ
มันมีในเว็บมีในเดนิสไงไม่ลั่นไม่น่าจะลั่นแล้ว
เดนิสเบิร์กแคมป์ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
อย่าเป็นยาอ่อนอย่าก่อนสัตว์เหี้ย
กำลังมาของกำลังลงพี่
ใช่เหรอใช่เหรอของมาปะของเนี้ย ของดีปะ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 
เอาหยุดไม่ได้เว้ยเอา
ไอ้เหี้ยก๊อตไอ้เหี้ยบ๊อบไปไหนวะ
โอดโอยไอ้จืด ปวดโอดโอยอ่ะกูยังชอบเลย
คิดถึงบ๊อบวะ
มึงโอดโอยดิจืด เว้ยวงนัวไม้ออกว่ะเนี้ย
ไอ้บ๊อบอยู่ไหนวะ
เนี่ยมีแล้วก็มีไม้แค่นั้นแหละ
ไอ้บ๊อบมันเปลี่ยนเบอร์ป่ะวะ
โอ้กี้นี่40 เฟรมอ่ะตีใครไม่ตายอ่ะ เอาอะไรอ่ะ
โหเฮียสมาชิกแจ้งกูอย่างเยอะเลย
ผมไม่แรงอ่ะ
ไม่อยู่อะเดี๋ยวบ๊อบอะ
ปรับภาพผมปรับ very high ไว้
เองก็หลอกคนดูดิ
ฮะ
ไอ้แฟงมันมีเรื่องอะไรดีไม่ดีวะน้อง
อ๋อนี่ฟังพร้อม
เติมละ
พร้อมกันเลยครับพี่
ทันครับพี่เปา
พี่
มีเรื่องอะไรครับพี่
พี่เติมแล้วใช่ไหมพี่ต๊อด
อ่
พี่สองคนจะฟังข่าวดีหรือข่าวร้าย
ข่าวดี
ข่าวดีไม่มีมีแต่ข่าวร้าย
อ้าวแล้วมึงจะถามทำไมอ่ะ ข่าวร้าย
ยังหงุดหงิดเลยวันนี้
น่าจะเสียเวทไป
เสียสุวัสด์ด้วย
กูว่าแล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้มันทักมาหาพี่ ชัวร์ใช่ไหม
ออกเก้าไปออกสล็อตแล้วครับพี่
ออกไปเอาทำไมถึงออกอ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ก็ ผมก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยลุงเขาถามผมว่าจะอยู่ต่อหรือไปผมถามว่ามีเรื่องอะไรเขาบอกว่า เหมือนเรื่องที่เขาไปเบรกอะไรอะไรอะไรประมาณเนี้ยครับ
ไปเบรกยังไงวะ
เบรก story อีกเมืองอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อันเนี้ยกูไม่รู้แหละกูไม่ขอพูดแล้วกันเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้รายละเอียดไง
แล้วผมอะตอนไอเนี้ยปีใหม่อะผมตั้งแต่ปีใหม่อะผมยังไม่ได้เข้าไปเลยแล้วผมไม่รู้เรื่องไงแล้วผมเพิ่งมา
ออกจาก JAK ไหน JAK หลักเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
เขาแยกกันตีหรือเปล่าตอนนั้นใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วไอ้สุพัฒน์ก็ไปเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้พัฒน์มันต้องอยู่
ไปแล้วครับไปเมื่อกี้นี่
เอ้ยโทรหามันดิโทรหามันดิ
มันไม่อยู่แล้วพี่เอ้ย
โอ้
5 นาที10 นาทีแล้ว
ไอตอนน่ะแล้วมันก็โวยวายว่าคอมมันพังเพราะกูแต่จริงแล้วคอมมันทำของมันเองพังเองแล้วมันก็โทษพี่
โทรหาน้องมันไม่รับ
ไอ้เหี้ย มันก็โทษมันเองนะเว้ยมันก็โทษเอ้ยใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วไอ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยตอนน่ะมันก็ว่าแต่กูเว้ย ไอ้เหี้ย
พี่เปามันเรื่องมันเกิดจากอะไรอ่ะแฟรงค์เล่าให้พี่ฟังแต่แรกหน่อยดิ
ก็ที่ผมฟังลุงมาเมื่อกี้เขาบอกว่า ไอ้ story ที่ผมตีอ่ะ
ตีคือยังไงเอาแต่แรกเลยเอาแต่แรกเลย
เขาตีกันเองเขาตีกันเองใช่ไหม
คือพวก อีกเมืองนึงอ่ะพวกผมตีกับพี่บ๊อบ
พวกพี่บ๊อบ
ด่าไม่ได้คอมกูอ่ะ
แล้วแก๊งไอพี่บ๊อบอ่ะมันยังไม่ทันขึ้นแก๊งแต่ว่ามันมาเปิดพวกผมแล้วมันเล่นได้แค่8 คนของพี่บ๊อบอ่ะ แล้วพวกผมมา20แล้วพวกผมตีกันมาเป็นเดือนแล้ว
อ๋อก็
ตีกันมาแบบเป็นเดือนเลยนะพี่แบบทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วที่ลุงบอกเมื่อกี้ผมน่าจะปฏิติดต่อได้อยู่ก็คือเหมือนลุงเขาแบบเอ้ยเลิกตีเถอะหรืออะไรอะไรประมาณนั้นนะครับ ใช่เหมือนมาคุยหรืออะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่รู้นะ แล้วพี่เวทเขาก็แบบ ไม่ไอ้นี่หรอกครับ
ไม่ค่อยโอเคหรอ
ใช่ใช่ครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีวินสวัสดีน้องเอ้าแล้วไม่เวทไม่ได้คุยกับลุงไหมล่ะ
เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เลยเนี่ยพี่
มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าวะ
แล้ว เฮ้ยมันไปไม่ได้นะ
ไม่รู้ว่าไปคุยอะไรยังไงกันเนี่ยแล้วแบบมาปุ๊บลุงถามผมเลยว่าอะไรอ่ะไอจะไปกับเวทไหม
นั่น
ลุงถามผมอย่างเงี้ย
อ้าวชิบหายแล้ว เวทไอ้สุพัฒน์กับเวทอยู่ในเมืองป่ะโทร
ไอ้บ๊อบอยู่ไหนบ๊อบอยู่ไหนบ๊อบคนไหน
ลองโทรกันดิ
ไอ้เวทไม่อยู่ครับไอ้เวทไม่อยู่แน่นอน
ว่าพี่เพิ่งทักไปคุย
พี่ลองถามลุงไหมผมไม่รู้เรื่องอ่ะ
ลุงอยู่เหรอไหนลุงอ่ะ
ลุงอยู่อ่ะ
ลุงอยู่ไหนอ่ะ
ส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่หาไม่เจอเลยพี่ไม่เจอเลยเนี่ย
กำลังมาลุงกำลังมา
อ๋อลุงกำลังมา
ไอ้บ๊อบล่ะไอ้บ๊อบอยู่ไหนวะ
ได้แหละมะดูว่ากัน
ตอนนี้กูได้
บ๊อบอยู่นี่พี่
ใส่หมวกครับ
ไหนไหน
นี่ไอ้บ๊อบอยู่นี่ไอ้บ๊อบอยู่
ใส่หมวกขาวเนี่ยพี่
บ๊อบ
ใหญ่เป็นไง
เอ้ยคิดถึง
คิดถึงเหมือนกัน
ไม่ใช่กลับมาที่หน้าเดิมแล้วเหรอคิดถึงคิดถึงคิดถึง
มึงที่ทีเหงือกแห้งเลยอะเฮ้ย
เป็นไงบ้างพี่
เป็นไงบ้างเหมือนม้าเลยสัตว์
เหงือกแห้งเลยอะเหงือกเหลืองเลย
เขาว่าเจอของดีไงก็ต้อง
อะไรก็ดูอยู่ก็ดูอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวมึงแอบฟังอะไรวะ
ดูที่เล่นเกมผีอ่ะ
ดูอยู่เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงอยู่เฟซพี่โดนแบนไงพี่เลยไม่รู้จะทำไง
ใช่หรอเฟซพี่โดนแบบ
ใช่ไอ้โดนบล็อกโดนแฮ็กโดนเฮียสักอย่างเนี่ยหายไปแล้วเนี่ยใช่
พี่ไปกดเว็บโป๊ไอ้ก๊อตมีคนกดเว็บโป๊โดนแฮ็กป่ะเฟซ
สุดติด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 
พี่มีรหัสโค้ดไหมล่ะ
ก็เฮียอะไรสัตว์
ที่พี่ชอบอ่ะ พี่มีรหัสโค้ดที่พี่
ไม่มีสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก๊อตไอ้สัตว์ไอ้มี
อยาก